ตอนที่ 27 กาลเวลามีประโยชน์อยู่2ประการ ประการหนึ่งคือเยียวยาบาดแผลทางใจ บรรเทาบาดแผลทางกาย อีกประการหนึ่งก็คือทำให้ใบหน้าของผู้เป็นที่รักยิ่งสลักลึกซึ้ง และทำให้ใบหน้าของผู้ที่เกลียดชังยิ่งมัวหมองพร่าเลือน ตันหวายครุ่นคิดอย่างเหม่อลอย จวินเฉิงผู้นี้ช่างไร้กาจเหลือเกิน เขาอาจจะลืมเลือนไม่ลงไปตลอดชั่วชีวิต หัวใจของตนจดจำเขาได้อย่างชัดเจนมาแต่ไหนแต่ไร หากถามว่าไปเย่กับจวินเฉิงในหัวใจเขาใครสำคัญกว่ากัน เขาย่อมเลือกฝ่ายหลังโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ตันหวายเห็นสีหน้าของจวินเฉิงสลดวูบในพริบตา หัวใจราวกับถูกมือคู่หนึ่งบีบคั้นจนแทบเจียนตาย จวินเฉิง3 เดือน จะเป็นไปได้อย่างไร ตันหวายลุกขึ้นยืน ประคองใบหน้าของจวินเฉิงไว้ ประทับจูบลงบนหน้าผากเขาอย่างอ่อนโยนที่สุด จะเป็นไปไม่ได้อย่างไร เชื่อข้า จวินเฉิงถูกตันหวายจูบจนสั่นสถาน จากนั้นก็พลิกเป็นฝ่ายได้เปรียบโดยไม่ลังเล ออกแรงรวบร่างตันหวายเข้าสู่อ้อมกอด จูบนี้ถอดเปลือกนอกอันอ่อนโยนทิ้งไป ดูเดือดยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ตันหวายเกือบนึกว่าตนจะขาดใจตายคาอ้อมกอดของจวินเฉิงเสียแล้ว ตอนที่ตันหวายออกมาจากเรือนเล็กปากก็บวมชึงไปหมด สายตาที่เหอหรูกู้มองเขาทอแววแค้นเหล็กไม่เป็นเหล็กกล้าอย่างลึกซึ้ง แน่นอนว่าเหล็กไม่เป็นเหล็กกล้าชิ้นนี้ย่อมหมายถึงท่านลุงของเขาเอง ตำหนักฮวาเจียว จวินฉิงนอนตะแคงอยู่บนเตียงตัวเตี้ย เอื้อมมือดึงภูระยะตรงหน้ามาถือเล่น ก่อนเอ่ยปากกล่าวอย่างแช่มช้า เจ้ามาทำอะไร ตันหวายยิ้มกล่าว ข้ามาขอสุรากาหนึ่งกับเจ้า เอาสุราฤทธิ์แรงที่สุดของซีหนาน จวินฉิงชะงักนิ้วมือ เห็นชัดว่าทายออกแล้วว่าเขาจะเอาไปให้ใคร จวินฉิงส่ายศีรษะกล่าว เจ้าจะดื่มสุรา สุราของซีหนานฤทธิ์แรงเป็นที่สุด ข้าขอเตือนว่าเจ้าระวังไว้หน่อยจะดีกว่า ตันหวายพยักหน้ารับ คะยั้นคะยอจะเอาสุรากานั้นให้ได้ จวินฉิงไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับเขาให้มากเรื่อง สั่งให้คนอุ้มสุรากาหนึ่งมาให้เขาทันที ตอนที่เหอจินหมิงได้ฟังว่าตันหวายต้องการพบเขาเพื่อดื่มสุราก็ตะลึงงัน เอ่ยถามขันทีอาวุโสข้างกายด้วยความฉงนว่า เหตุใดเขาถึงนึกอยากดื่มสุรา ขันทีอาวุโสรีบร้อนกล่าวว่า อาจเพราะคิดคะนึงถึงฝ่าบาทก็เป็นได้ เหอจินหมิงพึงพอใจกับเหตุผลนี้ยิ่งนัก อีกทั้งไม่มีอะไรทำพอดี จึงโบกมือสั่งให้ออกเดินทางไปตำหนักเย็น กลิ่นสุราฉุนแรงคละคลุ้งไปทั่วห้องเล็กๆ ในตำหนักเย็นยืนห่างไปหลายเมตรก็ยังได้กลิ่น เหอจินหมิงขมวดคิ้วเอามือไพล่หลังเดินเข้าไปในห้อง ตันหวายที่เมาอ้อแอนอนพังภาพอยู่กับโต๊ะเงยหน้าขึ้นมา ปรือดวงตาทั้งสองโดยไม่อาจตั้งสติจดจ่อ กล่าวอย่างดีใจว่า ท่านมาแล้ว เหอจินหมิงบีบจมูกปิดกั้นกลิ่นสุราที่รุนแรงเกินต้านทาน ก่อนจะนั่งลงข้างๆ ตันหวายหันไปมองเหอจินหมิงพลางหัวเราะ เขาเลียปากทำเสียงจอบแจ๊บ กล่าวงึมงำฟังไม่ชัดว่า ท่านกับข้ามาคุยเรื่องในอดีตกันดีกว่า เหอจินหมิงได้ยินดังนั้นก็สีหน้าเปลี่ยน สองมือกำแน่นฉับพลันกล่าวเสียงเหี้ยมเกรียมว่า เรื่องในอดีตมีอะไรน่าพูดกัน ข้าลืมไปนานแล้ว ในเมื่อเจ้าความจำเสื่อมก็ไม่จำเป็นต้องรื้อฟื้นมันอีก ตันหวายเบิกดวงตาอันไร้เดียงสา ราวกับไม่เข้าใจที่เขาบันดาลโทสะกะทันหัน ได้แต่กล่าวพึมพำว่า ไม่จำเป็นต้องรื้อฟื้นอีกหรือข้านึกว่าความทรงจำของทุกคนล้วนเป็นสิ่งล้ำค่าเหอจินหมิงสีหน้าบิดเบี้ยวยิ่งกว่าเดิมผู้ใดกล่าวกันว่าความทรงจำเป็นสิ่งล้ำค่าหากความทรงจำในอดีตรังแต่จะส่งผลร้ายมากเกินไปเช่นนั้นสู้กำจัดมันทิ้งเสียเลยดีกว่าตันหวายไม่กล่าวอะไรต่อนอนพังภาพอยู่บนโต๊ะพลางรินสุราให้ตนเองอย่างทุลักทุเลเหอจินหมิงมองดูเขาดื่มสุราด้วยสีหน้าไม่หวังดีไม่มีเจตนาห้ามปรามเขาแม้สักนิดเดียวดื่มสุราจนพอสมควรแล้วตันหวายก็ฝืนพยุงร่างเงยหน้าขึ้นมาชี้ไปยังหน้าอกข้างซ้ายของตนอย่างน้อยอกน้อยใจข้าเจ็บตรงนี้จังเลยข้างในเสื้อมีรอยแผลเป็นอันเบ้อเริ่มข้าไม่รู้ว่าได้มาอย่างไรบางครั้งก็รู้สึกคันยิบยิบข้าคิดว่ามันคงจะสำคัญมากแต่ท่านบอกว่าหากในความทรงจำมีแต่สิ่งไม่ดีมากเกินไปก็ไม่จำเป็นต้องจดจำเหอจินหมิงตะลึงงันจ้องมองหน้าอกข้างซ้ายของตันหวายด้วยสายตาซับซ้อนตันหวายพึมพำต่อไปว่าข้ารู้ดีคนเราต้องก้าวไปข้างหน้าทว่าหากวันหนึ่งหันหลังกลับแล้วพบว่าชีวิตมีเพียงความว่างเปล่ามันช่างน่าเศร้าเสียนี่กระไรตันหวายย่อมรู้ว่าแผลเป็นนี้ได้มาอย่างไรเจ้าของร่างเดิมตันฝูเซิงเคยรับกระบี่แทนเหอจินหมิงกระบี่เล่มนั้นเกือบพรากชีวิตเจ้าของร่างเดิมไปแต่ว่าเจ้าของร่างเดิมก็ยังรอดมาได้ตันหวายมักจะคิดว่าบาดแผลสาหัสขนาดนั้นยังรอดมาได้แล้วทำไมถึงดันตายเพราะถูกคนเลวกลั่นแกล้งกันเล่ามีคนประเภทหนึ่งอย่างเช่นเหอจินหมิงมักจดจำเพียงสิ่งเลวร้ายที่ผู้อื่นกระทำต่อตนแต่ไม่เคยจดจำสิ่งดีงามที่ผู้อื่นกระทำแก่ตนเลยจึงได้แต่ตวนใจคนผู้นั้นอยู่เรื่อยๆว่าเห็นแล้วหรือยังข้าเกือบสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อเจ้าเป็นดังที่คาดหลังจากตันหวายเอ่ยปากถามเหอจินหมิงก็ไม่กล่าวอะไรอีกเขามองดูตันหวายเอะโวยวายจนจบอยู่เงียบๆก่อนผุดลุกขึ้นกล่าวอย่างร้อนรนพรุ่งนี้ค่อยย้ายกลับหอจวินจือก็แล้วกันกล่าวจบเหอจินหมิงก็หนีเตลิดไปทันทีประตูเก่าชำรุดส่งเสียงออดแอดบอกลาแขกที่จากไปให้เดินทางปลอดภัยส่วนตันหวายที่ด้านหลังประตูแววตาทอประกายแจ่มกระจ่าง ตอนที่ 28 น้ำชาในห้องทรงพระอักษรผลัดเปลี่ยนแล้วหลายจอกส่งเข้าไปอย่างไรก็ยกกลับออกมาอย่างนั้นน้ำหมึกบนโต๊ะทรงพระอักษรฝนแล้วฝนอีกทว่ามิได้จุ่มลงเขียนแม้แต่น้อยเหอจินหมิงใจเมื่อรู้ตัวว่าตนเหลือตัวคนเดียวเหมือนเช่นที่ตันฝูเซิงกล่าวไว้จริงๆก่อนตันฝูเซิงความจำเสื่อมหัวใจและสายตาของเขาล้วนมีเพียงตนผู้เดียวพวกเขามีความทรงจำร่วมกันถึงแม้ความทรงจำนี้จะไม่สวยงามเท่าไหร่นักแต่ก็ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายถึงเพียงนั้นทว่าตันหวายความจำเสื่อมแล้วลืมเลือนทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อไม่อาจแบ่งปันความทรงจำกับใครได้อีกต่อไปทันใดนั้นเขากลับสัมผัสได้ถึงความว่างเปล่าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมนุษย์ก็เป็นเช่นนี้ในยามที่ไม่มีอะไรเลยก็มุ่งแต่แสวงหาอำนาจเงินทองบัดนี้มีอำนาจล้นฟ้ากลับมองหาความรักความอบอุ่นมนุษย์หนอ ช่างละโมบเสียนี่กระไร เรื่องที่ตันฝูเซิงได้รับความโปรดปรานอีกครั้ง เล่าลือเซ็งแช่ไปทั่วทั้งพระราชวัง แต่ทว่าทุกครั้งที่กล่าวถึงเขา ล้วนส่งเสียงชื่นชมแผนการอุบายอันยอดเยี่ยมของเขากันทั่วหน้า ตันหวายไม่สนใจใยดีแม้แต่น้อย ทุกวันตื่นเช้ามาเตรียมอาหารว่างส่งเข้าห้องทรงพระอักษร ไม่เหมือนกับเมื่อก่อน อาหารว่างคราวนี้ไม่เคยถูกกีดกันไว้นอกตำหนักแม้แต่ครั้งเดียว ตันหวายอุ้มเจ้าไปเมาเอนนอนบนเก้าอี้โยก ด้านข้างยังมีองุ่นจานหนึ่งวางไว้ องุ่นพันธุ์นี้เป็นบรรณาการที่ส่งมาจากทางใต้ ได้ยินว่ามีอยู่ไม่กี่พวง หนึ่งพวงในนั้นก็ถูกส่งมายังหอจวินจือ ตันหวายที่ปรือตาซึมซับแสงแดดยามบ่าย จู่ๆก็รู้สึกเหมือนตนถูกบีบจมูก พอลืมตาขึ้นก็มองเห็นใบหน้าของจวินเฉิงอย่างเต็มตา ระยะห่างระหว่างคนทั้งคู่ใกล้ชิดจนสอดกระดาษหนึ่งแผ่นไม่เข้าเสียด้วยซ้ำ ว่ากันว่าระยะห่างทำให้มองสิ่งต่างๆ สวยงามขึ้น แต่ทำไมพวกเขาต่างใกล้ชิดกันถึงขนาดนี้ ตันหวายก็ยังคิดว่าเขาหล่อมาก กุมหัวใจดวงน้อยที่เต้นตึกตักเบาๆเอาไว้ ตันหวายถอนหายใจ รูปงามเป็นภัยโดยแท้ จวินเฉิงขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนก้มลงบดขยี้ริมฝีปากของตันหวายอย่างรุนแรง เรียวลิ้นรุกล้ำเขตแดนภายใน ทำเอาตันหวายเสียท่าล่าถอย คนทั้งสองจูบกันอย่างอ้อยอิงอาวรณ์ไม่ยอมแยกจากกันโดยง่าย ตันหวายพบว่าเจ้าเหมียวในอ้อมแขน วิ่งหนีหายไปไหนไม่รู้ตั้งนานแล้ว เห็นตันหวายมองหาแมวไปทั่ว จวินเฉิงก็ไม่พอใจ แมวนั่นดูก็รู้แล้วว่าเลี้ยงไม่เชื่อง วันๆ เจ้าคอยเอาแต่ปรนนิบัติราวกับเป็นบรรพบุรุษ จากการคาดการณ์โดยระบบ การแสดงออกของจวินเฉิงในขณะนี้อาจเกิดจากความหึงหวง ฉันรู้แล้ว ขอบใจ ตันหวายเงยหน้าขึ้นจุมพิตปลายคางของจวินเฉิง ท่านหึงหวงใช่หรือไม่ จวินเฉิงส่งเสียงอืมเบาๆ โดยไม่ปฏิเสธ จ้องมองตันหวายพลางกล่าวว่า เจ้าจะแซงรับหน้าเอาใจเขาไปถึงเมื่อไหร่กัน ตันหวายกระพริบตาปริบไม่กล่าววาจา เพียงแค่มองเขาตาละห้อยอย่างน่าสงสาร เลิกทำออซอ เจ้าเด็กดื้อด้าน จวินเฉิงเหยียดกายยืนตรง ชำเลืองมองแผ่นกระดาษบนโต๊ะด้านข้างพลางเลิกคิ้ว เมื่อสังเกตเห็นสายตาของจวินเฉิง ตันหวายก็พูดในใจว่าแย่แล้ว พลันตะเกียกตะกายลุกขึ้นจากเก้าอี้โยกพุ่งไปยื้อแย่งกระดาษ เสียดายที่ช้าไปก้าวหนึ่ง กระดาษแผ่นนั้นยังคงตกไปอยู่ในมือของจวินเฉิง ตันหวายปิดหน้า นึกอยากมุดดินหนีด้วยความอับอาย บนกระดาษเป็นรูปดวงตาคู่หนึ่งที่วาดร่างไว้อย่างคร่าวๆ ดวงตาคู่นั้นโค้งเล็กน้อย เปี่ยมล้นไปด้วยรอยยิ้มอยู่ภายใน ที่สำคัญที่สุดคือ ระหว่างเปลือกตาของดวงตาคู่นั้นมีไฟเล็กๆดวงหนึ่ง จวินเฉิงหัวเราะ ลูบไล้ภาพวาดบนกระดาษ พลางยิ้มหวานถามว่า นี่คือทักษะแบบไหนกัน เหตุใดก่อนหน้านี้จึงไม่เคยพบเห็น ภาพที่เจ้าวาดนี้คือข้า คุณถามคำถามเยอะแยะขนาดนี้ในคราวเดียว คุณจะให้ผมตอบข้อไหนก่อนล่ะ ตันหวายบ่นในใจ อีกอย่าง เทคนิควาดภาพก็เป็นการสเก็ตภาพแบบสมัยใหม่ อธิบายให้คุณฟังก็คงฟังไม่เข้าใจอยู่ดี ตันหวายเพียงแค่ตอบคำถามสุดท้าย คือท่าน ข้าเอาแต่คิดว่า คล้ายจะเคยเห็นภาพหน้าตาเหมือนกันมาก่อน จวินเฉิงลูบไล้กระดาษในมือแผ่นนี้ แต่ทำไมถึงนึกไม่ออกว่าเคยเห็นจากที่ไหน เด็ดเอาองุ่นลูกหนึ่งมาจากจาน ตันหวายยัดมันเข้าใส่ปากของจวินเฉิง ตันหวาย เป็นไปไม่ได้ นอกจากข้า ในโลกนี้ไม่มีใครสามารถใช้วิธีการเช่นนี้วาดออกมาได้อีกภาพจริงๆ จวินเฉิงที่ถูกยัดลูกองุ่นเข้าปากไม่พอใจ ก่อนพ่นลูกองุ่นออกมา กล่าวด้วยความหึงหวงอย่างเต็มเปี่ยม เขาให้ของนี่กับเจ้าหรือเฮ้อไม่เห็นอร่อยกว่าของซีหนานตรงไหน ข้ารู้แล้วข้ารู้แล้ว ตันหวายกล่าวพลางกินเข้าไปอีกหลายลูกจวินเฉิง ตอนที่ 29 1 เดือนต่อมา ตันหวายมองดูกระดาษบนโต๊ะ ก่อนจะวางพู่กันลงอย่างพึงพอใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาลองใช้พู่กันวาดภาพ ยังคงเป็นภาพดวงตาคู่นั้น ระบบ เหลืออีกกี่วัน ตันหวายถาม เหลือเวลาอีก 45 วัน ท่านเจ้าของร่างโปรดเร่งมือโดยเร็ว ตันหวายพยักหน้า คิดว่าถึงเวลาแล้ว ตลอด1 เดือนมานี้ เขาราวกับกลายเป็นตันฝูเซิงโดยแท้จริง พยายามทำดีกับเหอจินหมิงอย่างสุดความสามารถ ส่วนเหอจินหมิง บัดนี้นับวันยิ่งเชื่อมั่นในตัวเขา ให้ความสำคัญกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ เหอจินหมิงไม่ใช่ว่าไม่เคยเอ่ยปากขอให้เขาถวายงานบรรทม แต่ล้วนถูกเขาปฏิเสธอย่างอ้อมๆ โชคยังดีที่เหอจินหมิงก็ไม่ได้รบเร้าเช่นกัน เพียงแค่มานั่งเล่นในหอจวินจือแห่งนี้ทุกวัน สนทนาพาทีเฉกเช่นสหายเก่าเท่านั้น ระบบ เปิดร้านค้าแลกแต้ม ผมต้องการแลกเปลี่ยนกู่แม่ การแลกเปลี่ยนต้องการคะแนนสะสมจำนวน 20 แต้ม ขณะนี้ท่านมีคะแนนสะสมทั้งหมดจำนวน 100 แต้ม ต้องการยืนยันการแลกเปลี่ยนหรือไม่ ตันหวายเหลือบมองภาพวาดบนโต๊ะแวบหนึ่ง พยักหน้า ยืนยัน การแลกเปลี่ยนสำเร็จ เหลือคะแนนสะสมจำนวน 80 แต้ม สินค้าชิ้นนี้ไม่อนุญาตให้แลกเปลี่ยนอีกครั้งในภายหลัง ตอนที่เหอจินหมิงมาหา ตันหวายกำลังนั่งดูภาพวาดภาพหนึ่งบนโต๊ะ เหอจินหมิงเลิกคิ้ว โบกมือให้คนข้างหลังถอยออกไป ตนเองเดินเข้ามาพลางยิ้มกล่าว ดูอะไรถึงตั้งใจดูเพียงนี้ ตันหวายรวบภาพเก็บไว้ ผลักสุราตรงหน้าไปทางเหอจินหมิงพลางกล่าวว่า ท่านมาพอดีเลย ดูสิข้าได้สุราใหม่มาด้วย เหอจินหมิงนั่งลง ไม่ได้แตะต้องสุราบนโต๊ะ มองตันหวายแล้วกล่าว เจ้าบอกก่อนว่าเจ้าดูอะไรอยู่ เราค่อยลองดื่มสุรานี่ ท่านดื่มก่อน ตันหวายไม่ยอมลดประวาดอก เหอจินหมิงไม่ขยับ ทำไม กลัวมีพิษหรือ ตันหวายหัวเราะ เอาจอกตรงหน้าตนกับเหอจินหมิงสับเปลี่ยนกัน ชูจอกขึ้นให้เขา แล้วดื่มรวดเดียวหมด ตลอด1 เดือนมานี้ เพราะความสนิทสนมของคนทั้งสอง ตันหวายกับเหอจินหมิงพูดคุยอย่างเป็นกันเองขึ้นมาก ดังนั้นจึงไม่กลัวว่าเหอจินหมิงจะโกรธเคือง เหอจินหมิงรีตาชูจอกสุราขึ้นด้วยท่าทางสบายๆ พลางใช้นิ้วชี้หมุนไปมา ขณะที่หมุนอยู่สุราจำนวนหนึ่งก็กระชอกลงกับพื้น เหอจินหมิงมองสุราในมือพลางหัวเราะ ก่อนจะชูจอกดื่มลงไป ผลักจอกกลับไปหาตันหวาย ความหมายของเหอจินหมิงบ่งบอกชัดเจน ข้าดื่มสุราแล้ว เจ้าก็ควรเอาของที่เจ้าดูออกมาวางเสีย ตันหวายเอนพิงกับเก้าอี้ กล่าวอย่างเกียจคร้านว่า ฝ่าบาททรงทราบหรือไม่ ความสอดรู้ข้าแมวหมายถึงอะไร เจ้าไปเมาตรงเท้ากระดิกหู ส่งเสียงเหมียวเหมียว เรียกตันหวายหลายที เหอจินหมิงได้ยินเช่นนั้นก็ขมวดคิ้ว ฟังไม่เข้าใจว่าคำพูดของตันหวายหมายถึงอะไร แต่ตันฝูเซิงในวันนี้ทำตัวผิดปกติไปบ้างจริงๆ ส่วนผิดปกติตรงไหนนั้น เขาเองก็ยังคิดไม่ออก ตันหวายหยิบภาพขึ้นมาพลางยิ้ม นี่ข้าวาดเองกับมือเลย ตันฝูเซิงวาดภาพเป็นด้วยหรือ เหอจินหมิงอึ้งงันในความทรงจำของเขา ตันฝูเซิงไม่ว่าดิฉินมากล้อมเขียนอักษรเขียนภาพล้วนไม่แตกฉานสักอย่างสิ่งเดียวที่แตกฉานคือการเล่นสนุกเขาไม่รู้จริงๆว่าเขาเรียนรู้การเขียนภาพตั้งแต่เมื่อไหร่ตันหวายคลี่กลางกระดาษความรู้สึกแรกของเหอจินหมิงคือวาดได้งดงามจริงแท้เมื่อมองเห็นชัดว่าเป็นดวงตาข้างหนึ่งเหอจินหมิงก็นิ่งตะลึงนี่คือดวงตาของจวินเฉิงตันหวายกล่าวต่อแทนเขาน้ำเสียงอ่อนโยนเหอจินหมิงสีหน้าเคร่งขรึมโดยพลันจ้องมองเขาด้วยสายตาเฉียบคมราวกับกำลังซักถามตันหวายว่าหมายถึงอย่างไรตันหวายเบ็ดปากถามเป็นจริงเป็นจังว่าข้าวาดคนที่ข้าชอบมีปัญหาอะไรหรือพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าที่เขาแซงวางมาดขรึมเมื่อครู่นั้นลำบากยากเย็นแค่ไหนแต่ก่อนไม่รู้ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้พอรู้แล้วก็ยิ่งเคารพเลื่อมใสบรรดาพี่ใหญ่ประเภทพูดจาขัดหูก็ตัดหัวในตำนานทั้งหลายเช่นนั้นเจ้าเห็นเราเป็นอะไรเหอจินหมิงขบกรามไม่ได้กล่าวจนจบตันหวายที่ได้ฟังเพียงครึ่งเดียวตอบสนองทันควันกล่าวด้วยสีหน้าสมเพชเวทนาว่าท่านคงไม่คิดว่าท่านทำกับตันฝูเซิงถึงป่านนี้แล้วเขาจะหลงชอบท่านอยู่หรอกนะเหอจินหมิงกำลังอารมณ์เสียพอได้ยินคำเรียกของตันหวายก็นึกว่าเขายังความจำเสื่อมแบ่งแยกตนเองกับตัวตนเดิมของเขาออกจากกันจึงกล่าวเสียงเข้มว่ามีใครบอกอะไรเจ้าใช่หรือไม่ตันหวายกลอกตาขึ้นฟ้าครั้นจะสนใจเหอจินหมิงที่พูดไม่รู้เรื่องมาตั้งแต่ต้นก่อนจะโยนราชโองการฉบับหนึ่งไปไว้ตรงหน้าเขาพลางกล่าวลงนามซะตราก็ประทับแทนท่านให้แล้วเหอจินหมิงก้มหน้าเมื่ออ่านเนื้อหาในราชโองการแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที ตอนที่ 30 หากพระราชโองการแห่งต้าโจวจะมีผลบังคับใช้เพียงใช้พระราชลัญจกรนั้นไร้ประโยชน์ยังต้องให้ฮ่องเต้ลงลายลักษณ์อักษรเฉพาะด้วยพระองค์เองราชโองการเป็นจวินเฉิงที่ส่งคนไปเอามาจากห้องทรงพระอักษรเมื่อตอนแรกที่เขาได้รู้ว่าตันหวายต้องการราชโองการก็ยังประหลาดใจอยู่พักใหญ่ภายหลังถามถึงประโยชน์ของราชโองการกับตันหวายอย่างไรก็มักถูกตันหวายบ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบจึงไม่ได้ยกมาถามอีกตันหวายกลับรับรองว่าจะไม่ทำเรื่องที่เกินจำเป็นใดๆอย่างแน่นอนตันหวายคิดว่าจวินเฉิงสุดยอดมากทั่วทั้งพระราชวังล้วนมีหูตาของเขาแทรกซึมอยู่ทุกหนแห่งไม่รู้ว่าต้องทุ่มเทกำลังไปมากแค่ไหนเขาคิดว่าเหอจินหมิงแปลกคนมากเช่นกันทุกหนแห่งทั่วพระราชวังล้วนมีแต่หูตาของผู้อื่นเขายังนั่งนิ่งเฉยอยู่บนบัลลังก์มังกรได้นับว่าไม่ใช่ง่ายเลยในราชโองการคือนโยบายการปกครองฉบับใหม่ใจความคือต้องการเพิ่มการจัดเก็บภาษีเพื่อสร้างหอหยกแห่งหนึ่งสำหรับบำเพ็ญพรตบรรลุเซียนโดยเฉพาะสมญาที่ตันหวายจงใจตั้งเลียนแบบซางโจวอ๋องซางโจวอ๋องหมายถึงกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ซางซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้เหี้ยมโหดขูดรีดเงินทองจากราษฎรอย่างหนักเพื่อสร้างอุทยานแห่งใหม่ให้กับเขาโดยเฉพาะเล่นเอาเขาเค้นสมองคิดอยู่นานทีเดียวเหอจินหมิงแม้ไม่โง่เขลาไร้เหตุผลเหมือนกษัตริย์ผู้ล่มชาติล่มเมืองทั้งหลายในประวัติศาสตร์แต่ตลอดหัวจรดเท้ากลับแผ่รังสีแห่งทรราชอย่างเต็มเปี่ยมเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ตนเองจึงประหารตระกูลตันทั้งโคตรเพราะสื่อกวนหมายถึงขุนนางผู้ทำหน้าที่จดบันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เขียนไม่ถูกใจเขา จึงสั่งตัดหัวสื่อกวนผู้นั้นทันทีคนแบบนี้ไม่เหมาะสมที่จะเป็นฮ่องเต้เลยจริงๆยิ่งไปกว่านั้นเหอจินหมิงอารมณ์แปรปรวนไม่มั่นคงไม่อาจรับประกันได้ว่าวันไหนจะมีใครตายด้วยน้ำมือของเขาอีกเหอจินหมิงตกตะลึงเมื่อพบว่าเขาไม่อยากลงนามราชโองการฉบับนี้แม้แต่น้อยทว่ามือของตนราวกับถูกบังคับให้ลงนามในราชโองการอย่างควบคุมตนเองไม่ได้เจ้าทำอะไรกับข้ากันแน่ตันฝูเซิงตันหวายถูกเขาขู่ตะคอกใส่ก็เอามือแงหูจะยังมีอะไรอีกล่ะก็ต้องเอากู่แม่ลูกใส่ลงในสุราอยู่แล้วน่าสิมองดูราชโองการอย่างพึงพอใจตันหวายเอาราชโองการยัดใส่มือของเหอจินหมิงแล้วยิ้มกล่าวเพื่อบรรเทาความทุกข์ของท่านนี่ข้ายังเป็นคนเขียนเองกับมือด้วยนะเอาละทีนี้ท่านประกาศราชโองการได้แล้วเหอจินหมิงจ้องเขาอย่างโกรธแค้นแทบอยากจะขยี้เขาให้แหลกละเอียดต้นเดือน 11 รัชศักราชนหงปีที่ 3 แห่งต้าโจวฮ่องเต้ขูดรีดภาษีอย่างหนักเพื่อสร้างหอหยกตามพระราชประสงค์ประชาชนส่งเสียงร้องทุกท่วมท้องถนนโดยพลันเกิดเสียงปังดังสนั่นประตูหอจวินจือถูกกระแทกเปิดอย่างหนักหน่วงจวินเฉิงหอบหายใจเล็กน้อยก่อนสาวเท้าก้าวเข้าไปหาตันหวายรวบร่างเขาไว้ในอ้อมแขนของตนเกิดอะไรขึ้นไฉนจู่ๆเหอรูกู้ถึงอยากสร้างหอหยกเจ้าตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ตันหวายกระพริบตาปริบกล่าวอย่างใสซื่อว่าข้าจะทำอะไรได้ข้าไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแหละอย่ามาแกล้งโง่เหอรูกู้กล่าวอย่างหัวเสียจงบอกมาให้ชัดเรื่องเลวทรามที่เหอจินหมิงก่อไว้เมื่อเร็วๆนี้คล้ายกับถูกพิษกูอย่างไรอย่างนั้นตันหวายพูดในใจเจ้าพูดถูกเพงเลยล่ะเขาถูกพิษกูเข้าจริงๆทว่าเรื่องนี้พูดออกมาไม่ได้จริงๆดังนั้นตันหวายจึงตัดสินใจเบี่ยงเบนความสนใจของจวินเฉิงคว้ามือของจวินเฉิงมาจับไว้ตันหวายพรมจูบลงบนนั้นอยู่หลายทีในที่สุดก็จูบจนจวินเฉิงปลายหูแดงแจ๋ไปหมดตันหวายกอดเอวจวินเฉิงเอาไว้พลางกล่าวเสียงอู้อี้ท่านไม่ต้องถามแล้วช่วงนี้ออกไปกระจายข่าวให้มากหน่อยก็พอพวกท่านไม่ต้องใช้กำลังข้าจะทำให้เหอจินหมิงยอมสละบัลลังก์ลงมาเองจวินเฉิงโอบกอดตันหวายพลางถอนหายใจรู้ดีว่าซักถามอย่างไรก็คงไม่ได้ความคำพูดของตันหวายนั้นแม้จะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจวินเฉิงก็ยังคงไม่ได้ห้ามปรามเขาต่อให้เขาทำเลยเถิดสักเพียงไหนตนก็ต้องปกป้องเขาให้ได้จวินเฉิงอีกไม่กี่วันข้าจะไปเยือนเมืองโยโจน่าจะต้องเดินทางสักครึ่งเดือนรอข้านะหือขอแสดงความยินดีท่านเจ้าของร่างค่าความประทับใจของจวินเฉิงสูงถึง 90% แล้วยึดครองสำเร็จตันหวายตกตะลึงไม่กล่าววาจาเพียงแค่กอดรัดจวินเฉิงแนบแน่นยิ่งกว่าเดิมกลางเดือน 11 รัชศักราชนหงปีที่ 3 แห่งต้าโจข่าวลือแพร่สะพัดทั่วเมืองหลวงประชาชนต่างตระหนกอกสั่นบรรดาขุนนางถวายฎีการ้องทุกข์กลับล้วนถูกเหอจินหมิงขับไล่ออกจากวังแผนการดำเนินไปอย่างราบรื่นเช่นนี้เป็นเรื่องที่ตันหวายคาดไม่ถึงคิดใคร่ครวญอยู่สักครู่ตันหวายก็ตัดสินใจจะไปเยี่ยมเหอจินหมิงสักหน่อยในระยะเวลาหลายสิบวันสั้นๆเหอจินหมิงก็ไม่เหลือเขาความสนงองอาจเช่นยามพบครั้งแรกอีกแล้วร่างทั้งร่างนั่งนิ่งทะมึนอยู่ตรงนั้นเหมือนกับหุ่นเชิดที่ถูกดูดวิญญาณออกไป เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเหอจินหมิงก็เงยหน้าขึ้นพอเห็นว่าเป็นตันหวายก็ตะลึงงันจากนั้นจึงกล่าวเสียงแหบพร่าเจ้าต้องการทำลายเราหรือตันหวายประหลาดใจกล่าวว่าทำไมท่านถึงถามเช่นนี้เหอจินหมิงไม่ต้องถามก็รู้ยามนี้ทั้งใต้ล่าล้วนต่อว่าเราเป็นทรราชเราคงเสื่อมเสียจนชั่วลูกชั่วหลานตันหวายแค่นหัวเราะกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าข้าทำลายท่านแล้วชีวิตของตันฝูเซิงล่ะท่านทำลายเขาอย่างไรบ้างสิ่งที่เขาได้รับหาใช่เพียงความอัปยศที่คนทั้งใต้ล่าหัวเราะเยาะแต่ยังถูกดูด่าทุบตีนับครั้งไม่ถ้วนชดใช้ชีวิตให้ทั้งตระกูลตันเขารักท่านสุดหัวใจเชื่อมั่นในตัวท่านแล้วท่านล่ะท่านเคยทำอะไรบ้างเหอจินหมิงม่านตาหดเล็กลงพูดอะไรไม่ออกจ้องมองเขาไม่ขยับเขยื้อนตันหวายสงบสติอารมณ์รู้ดีว่าตนได้รับผลกระทบจากความรู้สึกของเจ้าของร่างก่อนหลับตาลงไม่ง่ายเลยกว่าจะข่มอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของร่างเดิมลงได้ตันหวายลืมตาขึ้นแววตาทอประกายแจ่มกระจ่างตันหวายเหอจินหมิงบัดนี้ท่านรู้สึกเสียใจแล้วหรือยังเสียใจที่ทำเช่นนั้นกับข้าแล้วหรือยังเหอจินหมิงอ้าปากเนิ่นนานโดยไม่เอ่ยคำพูดใดตันหวายผิดหวังเล็กน้อยหมุนตัวเตรียมจะเดินจากไปเสียใจรู้สึกเสียใจแล้วซุ้มเสียงแผ่วเบาตันหวายเกือบจะไม่ได้ยินตอนที่31เขายอมรับผิดไม่ใช่เพราะสถานการณ์ของตนในตอนนี้บังคับแต่เป็นเพราะยามเขาเผชิญหน้ากับตันฝูเซิงที่เหินห่างเช่นนี้เขาเพิ่งจะรู้ตัวว่าเขาคิดถึงตันฝูเซิงที่พอเห็นหน้าเขาก็ยิ้มออกมากมายเพียงใดตันหวายชะงักฝีเท้าดวงตาเบิกกว้างน้ำตารินไหลลงมาอย่างห้ามไม่ได้ถึงแม้เจ้าของร่างเดิมจะจากไปแล้วทว่าความรู้สึกของเขากลับส่งผลกระทบต่อตันหวายอย่างลึกซึ้งแม้ว่าตันหวายจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเหอจินหมิงแต่ก็ยังอดหลั่งน้ำตาไม่ได้ตันหวายเช็ดน้ำตารู้สึกว่าตนอ่อนไหวเหมือนผู้หญิงจึงรีบสะกดกลั้นเอาไว้ท่านเจ้าของร่างเหอจินหมิงสำนึกผิดเจ้าของร่างเดิมปล่อยวางภารกิจหลักของท่านเสร็จสิ้นโปรดเลือกว่าจะเดินทางไปยังอีกโลกหนึ่งทันทีหรือเข้าสู่การนับเวลาถอยหลัง3 วันตันหวายตกตะลึงฝีเท้าหนักอึ้งขึ้นมาเขาเอ่ยปากอย่างยากเย็นนับเวลาถอยหลัง3 วันปลายเดือน11รัชศักราชนหงปีที่3แห่งต้าโจวฮ่องเต้มีพระราชโองการจุ้ยจีพระราชโองการจุ้ยจีหมายถึงพระราชโองการที่ฮ่องเต้ประกาศปลดตนเองเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองสละพระราชบัลลังก์ให้แก่พระอนุชาหรูกู้เสด็จกลับประทับเขตพระราชฐานชั้นในมิข้องเกี่ยวการเมืองการปกครองวันที่2ของการประกาศพระราชโองการจุ้ยจีเหอรูกู้ก็มายังหอจวินจือตันหวายราวกับคาดเดาไว้แล้วว่าเขาจะมากำลังอุ้มแมวรอคอยเขาพอดีพอเห็นเขาก็คลี่ยิ้มตาโค้งทันใดเหอรูกู้เม้มริมฝีปากกล่าวว่าพูดตามตรงจนกระทั่งตอนนี้ข้าก็ยังตั้งตัวไม่ทันเจ้าทำได้อย่างไรตันหวายหัวเราะไม่กล่าวตอบแต่ถามกลับว่าเจ้าจำได้ไหมว่าเจ้ายังติดค้างข้าเรื่องหนึ่งแน่นอนเหอรูกู้เอ่ยถามเจ้าอยากได้อะไรขอเพียงเป็นสิ่งที่ข้าทำได้ ล้วนรับปากเจ้าทั้งนั้น ตันหวายส่ายศีรษะ อุ้มแมววางลงบนพื้น หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาแล้วกล่าว ข้าอยากให้เจ้ารับปากข้าเรื่องหนึ่ง เหอรูกู้รับเอาไว้ พอเห็นตัวอักษรบนกระดาษชัดเจนแล้วสีหน้าก็แปรเปลี่ยนยากคาดเดาจวินเฉิงแม้เป็นท่านลุงของเจ้า แต่ก็ไม่อาจรับประกันว่าวันหน้าจะไม่ขัดแย้งกัน พวกเจ้ามีจุดยืนเป็นของตนเอง ข้าจะไม่พูดให้มากความ เพียงหวังว่าหากมีวันนั้นจริงๆ เจ้าจะไว้ชีวิตเขาสักครั้ง ไม่มีทางมีวันนั้นเด็ดขาด เหอรูกู้กล่าว ไม่เข้าใจเท่าไหร่นัก ปกติเห็นเจ้าไม่ค่อยฉลาดไฉนเดี๋ยวนี้กลับคิดมากถึงเพียงนี้ ตันหวายถลึงตาใส่เขา ชี้ไปยังกระดาษในมือเหอรูกู้พลางกล่าว เจ้าสนด้วยหรือไง ลงนามเสียก็สิ้นเรื่อง เหอรูกู้เม้มปาก ลงลายลักษณ์อักษรตามสัญญา ตันหวายมองกระดาษอย่างพอใจ นั่งลงบนเตียงเตี้ยแล้วเงยหน้าถาม เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ ข้าอยากพบเขา เดี๋ยววันนี้ก็กลับมา คงจะใกล้ถึงหน้าประตูวังแล้ว ตันหวายกระพริบตาปริบๆ ยิ้มหวานหยาดเยิ้ม ข้าอยากไปรับเขา เหอรูกู้มองเขายิ้มจนเคลิ้มไปชั่วครู่ ตกลง มองเห็นประตูพระราชวังอยู่ลิบๆ เบื้องหน้าแล้ว ทว่าจวินเฉิงจู่ๆก็รู้สึกอึดอัดขึ้นมา ความอึดอัดนี้หนักหนาขึ้นทุกขณะ ฉับพลันนั้นเขารู้สึกอยากพบตันฝูเซิงยิ่งนัก ตันหวายอุ้มเจ้าไปเมายืนอยู่หน้าประตูวังชะเง้อมองไกลออกไปอย่างร้อนรนใจ เหอหรูกู้หัวเราะเยาะ เรื่องชั่วครู่ชั่วคราว เจ้าก็อดรนทนไม่ไหวเพียงนี้เชียวหรือ ตันหวายไม่สนใจเขา มองตรงไปยังเงาคนจุดเล็กๆ ที่ยังคงห่างไกลออกไป ท่านเจ้าของร่าง เวลาหมดแล้วขณะนี้เข้าสู่การนับเวลาถอยหลัง 10 9 8 คนใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้นทีละเล็กทีละน้อย กลายเป็นดวงหน้าดุจหยกของคนผู้นั้นในที่สุด ตันหวายยิ้ม ทว่ายังคงเสียดาย ยังคงไม่สามารถกอดเขาไว้อีกครั้ง 2 1 ติดติด หมดเวลา โลกต่อไปเริ่มต้น เบื้องหน้าตันหวายดับวูบ มองไม่เห็นอะไรอีกแล้ว เทลิง เฮ้อเฮ้อโทรศัพท์มือถือบนหัวเตียงร้องเพลงภาษาอังกฤษที่ตั้งไว้เป็นเสียงริงโทนไม่หยุดหย่อน สั่นระรัวดังหวืดหวืดรบกวนประสาทคนบนเตียงมากขึ้นทุกที แขนข้างหนึ่งตวัดออกมาจากผ้าห่มอย่างฉุนเฉียวฉวยโทรศัพท์มือถือเอาไว้แล้วมุดเข้าไปในผ้าห่มอย่างรวดเร็ว ฮัลโหล ตันหวายน้ำเสียงกระแทกกระทั้น พ่อเจ้าประคุณ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว นายยังไม่ลุกแล้วงานเลี้ยงเย็นนี้จะทำยังไงเล่า อย่าบอกนะว่านายจะเบี้ยวนัดนักลงทุน ซุ้มเสียงจากอีกฟากหนึ่งของโทรศัพท์ดังทะลุเข้ามา ตันหวายลืมตาโพลงทันที ตระหนักได้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ